โอ้มาป่วนแล้ว สายมึนสายมึนสายมึนเมืองช้าง เดี๋ยวไปดูก่อน เอวลันทุงเจิบเจิบ โอ้ สวัสดีครับ
โอ้
โอ้เห็นไอ้ตอนเย็นแล้ว
รีบรีบรีบเอาไปส่งให้เขาครัวค่ำ
ของใคร
บ้านกรวด
ส่งอะไร
ส่งทรายครับ
ทราย
ใช่
เที่ยวจักบาท
เที่ยวอยู่ประมาณ 8,000
กี่ตัน
30 ตัน
แบกบ่
เอ๊ะ30 ตันอะไรจะแบกก็ตามน้ำหนัก
แบกมาวะ
เย้
อี
เอาหกล้อไปแบกอยู่
คลายจุ้ยแบกโม่ต้องสั่ง
ทำไมร้านค้าเขาใหญ่ไหมล่ะ
อ่ะ
ร้านค้าเขาใหญ่มากเลย
ไปทำขายอยู่แถวบ้านไป
ใหญ่เกิน ใหญ่อะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก อลังการเลย
ขายทุกอย่างเลย เดี๋ยวจะต่อไปนู่นอีก
จะถ่ายคลิป
ต่อไปนู่น
ก็มาเยี่ยมเยียนนะครับเสียศูนย์
สวัสดีครับ
ทุนเยอะนะครับ
หมดทุนแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
<laughs> มาดูเนี่ย
โอ
ลงเนี่ยหมด
้ สวยงามมากเลย
ทำไมได้ขับเองล่ะ
ฮะ พอดีผมมาทำบุญ
อ๋อ
แม่สวัสดีครับ
นี่
โอ้ไม่ได้คุยนาน
เต็นมังกร ขายรถมือสองครับราคา7 บาท
การของช้างเลยครับ โอ้
นะ
วันหลังต้องอุดหนุนทรายผมนะสักพ่วงสองพ่วงเอามาสอง
เดี๋ยวจะลงอยู่เดี๋ยวจะ
จะลงอยู่ใช่ไหม
โทรบอก ราคาพิเศษ
พิเศษ พิเศษมันต้องแพงกว่าดิ
<laughs>
เอาเวลากินก๋วยเตี๋ยวพิเศษอ่ะ
เดี๋ยวจะเริ่มแล้วจะเริ่ม
เอากาแฟด้วยด้วยเอาตังค์นี่ หม้อ
ไหนแฟนไม่ได้มาบ่
ฮะ
จะคลอดแล้วบ่
อยู่บ้านครับ เท่าไร5 เดือน
5 เดือน
ใช่
เอ๊ะ
5 เดือนเอง
เจ๊ถือโกนติด
นี่
เอ๊ะ
ทำไปงั้นแหละ อันนี้รถไม่โครยังทำเหมือนเดิมไหม
ออก2 ทีมเลย
สองทีม ทีมใครด้วย
ไอ้คริสหนึ่งแล้วก็ไอ้ลูกน้องเขาหนึ่ง
ลูกน้องใครอ่ะ
ไอ้ รับมาใหม่
มีไมโครสองตัว โอ
หุ่น้รูปร่างก็เหมือนไอ้คริสแหละ
ธรรมดาที่ไหน
ไอ้คนคำอ่ะ <coughs>
เอางี้ นี่วันหลังผมต้องเอาน้ำมาส่งที่นี่แล้ว
ส่งได้ราคาเหมือนเขาไหม
ไม่ได้หรอก
อันนี้หลานทราย
อันนี้มัน
อันนี้
แค่นั้น ก็วันละ 4,500
เห็น
ชั่วโมงก็ชั่วโมงละ800ไกลหน่อยก็1,000แล้วแต่ ใกล้
อยากได้อยู่แต่ว่าไม่มีเวลาทำ
โอ้แค่คันใหญ่ก็พอแล้ว
นั่นแหละ เพราะคันใหญ่กว่านี้แหละ
ทำ เหมือนผมเลย
นี่โลกาวันเตือนวะแล้วบุญเหรอ
ฮะ
หรือว่าเขา
นี่รอทราย4 เที่ยวดิ
นี่
พรุ่งนี้อีก2 เที่ยว
แล้วไอ้ไม้อะไรไม่ได้วิ่งแล้วเนี่ย
ไม้ให้รถร่วมผมส่งรถร่วมเข้าก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมส่งทราย
เราวิ่งหินวิ่งทรายก่อนช่วงนี้
วิ่งทรายก่อนเพราะว่าลูกค้าสั่งไงเราก็ต้องเก็บไว้ไง เก็บลูกค้าไว้ก่อน เพราะว่าไม้อย่างน้อยๆเรามีรถร่วมไป เอาแต่ก่อนผมไม่มีรถร่วมไงผมวิ่งคันเดียวไม้วิ่งไม่ทันพอนี้มีรถร่วมแล้วเราก็สามารถ
ตอนแรกว่าจะเอาสักพ่วงหนึ่งแต่นี่มันพากันไปออกรถดำมา2
เอาวะ
คันนู่นนะ นี่ก็ต้องรอโอกาสไป
สมพอเลยมันอ้วนดูมันกินวะ
รถพ่วงนะครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ก็ไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆให้แต่มันพอหมุนได้นะฮะ
วันนี้ก็มา เยี่ยมนะครับเสียสุน
กี่ปีแล้วนี่ไม่ได้เจอกันโอ้เจอกันตอน meeting เนาะ
ไม่ได้ ตอน meeting ไงเราตอนไปงานบุญที่บ้านผมไง นี่ก็ได้มาเยี่ยมเยียนนอนที่นี่เลยบอก
ไป อันนี้ให้ลูกๆเขานอน
อ๋อ กระสุนก็ไปนอน
เราก็ไปนอนโน่น
อยู่บ้านเหมือนเดิม
ไอ้หลังหนึ่งก็ร้างอยู่ไม่มีใครนอน
ไอ้หลังนั้นนะหลังลูกน้องไม่นอนเลย
ไอ้ลูกน้องมาอยู่รอบหนึ่ง อันนู้นเลี้ยงงูเห่าเลยนู่น
โอ้ก็เลยต้องรอก่อน
เอาเมียมาให้ช่วยขายของเนี่ย ผัวขับรถ ไอ้เราก็สงสารก็ให้ไปอยู่บ้านนู่นแหละ ทีนี้ก็ บวชไอ้เนี่ยบวชไอ้คนเนี้ย
บวชยัง
บวชแล้ว
บวชตอนไหน
จัดงานใหญ่โตเลย
ทำไมไม่บอกกันเลย
เด่นนภาอะไรลืมไม่ได้คิดถึงไปขนาดนั้น เด่นนภานุ่นข้างล่าง
ไอ้ก๊อฟ เอ็งบวชทำไมไม่บอกเลยวะ
เดี๋ยวบวชไอ้คริส
โอ
เดี๋ยวบว้ชไอ้คริสก่อน อันนี้ให้มาช่วยขายของ อันนู้นเงินที่เขาผูกแขนอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เอาไปไว้บนตู้เย็น เอาไว้บนตู้เย็น แต่นี่ไอ้ลูกน้องไอ้คนที่มาช่วยขายของมันก็เข้าไปเอาของในตู้เย็นนั่นแหละ เอาออกมาช่วยขายช่วยอะไรอ่ะ แล้วมันจะเอียพอดีนั่นแหละ อู้ 20,000 กว่าบาท
หมดเลย
หมด เค้นยังไงมันก็ไม่บอกมันไม่รับเลยนะ แต่สืบประวัติว่ามันโชกโชนอ่ะพวกเนี้ย
โชคโชนเลยใช่ไหม
ก็เลยเสียเปล่าไปทีนี้ก็เสียใจมากเลยเราอุตส่าห์หวังดีเนาะ
ใช่
มีบ้านให้อยู่มีงานให้ทำ แต่ว่าไปเจอแบบนั้นก็เลยเข็ดเลยทีนี้
อันนี้ก็ฝาก FC ไว้ด้วยนะครับถ้าได้ยิน ตัวนี้แล้วก็อย่าไปทำนะครับมันไม่ดีครับมันไม่ดี
นั่นแหละ คือเราสงสารคนไง
นั่นแหละ
เราเวลามาก็
สงสารแต่เขาไม่สงสารเราได้ป่ะนี่
ตอนแรกเขามาเขาก็นั่งอยู่กับรถดำไปอยู่ติดกับรถดำอะไรทีนี้เราก็แบบเอ๊ะมันไม่ได้
ใช่ไปนั่งรถเนาะ
ก็ แล้วก็อะไรเรื่องกินเรื่องใช้เราไม่ห่วงหรอกแต่ว่า มันเสียโอกาสนะถ้าเราช่วยกันทำงานมันก็จะได้เงินสองทางใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราก็เลยเอามาช่วยขายของไปเดี๋ยวก็จะให้ค่าแรงนั่นแหละ ก็เหมือนยายจอยกับไอ้ธงมันมาอยู่เนี่ย มันก็ขับสองคนไหม
อ๋อ
รายได้มันก็ได้
เอาแล้วตอนนี้ไอ้ธงอยู่นี่แล้ว
มาอยู่แล้ว
อ๋อ
มาอยู่ได้หนึ่งฤดูกาลแล้วตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้ว
ไปเดี๋ยวผมไปก่อนไปโอเค
ไปเอาโชคดีเอา
ไปแล้วครับ
<coughs>
เอาทรายไม่ทันก่อน
หน่อย เดินทางปลอดภัย
ครับ
มีอะไรแวะมาเด้อ <coughs> นี่ครับ เอียวลั่นทุ่ง นี่แหละครับทีมงานนะครับที่ เคย รู้จักกันหรือว่าเคย มาเล่นกันแต่ก่อนนะครับก็ไม่ทิ้งกันนะครับ ก็แวะเวียนมาเล่นมาถามไถ่กันไป นี่ก็ดีใจด้วยนะครับกับเอียวลั่นทุ่งนี่ก็ได้รถพ่วงนี่ออกใหม่เลยครับ นี่ก็ไปทำธุรกิจหลายอย่างหลังจากที่พลาดนะฮะ หลังจากที่ก็ต้อง เริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็ไม่เป็นไรเนาะคนเราก็สู้กันไปครับ เป็นกำลังใจให้ อันนี้ออกใหม่ป้ายแดงเลยครับนี่รถห้างเลยครับนี่